Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Mouth around.
To shiver for it was not enough. I start to talk in my sleep cause our souls are divided. How can it be that you're ready for love?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาเมามันค่ะ
เมาเมามันครับ
ฟลุกสาวิตรีสารวัตรค่ะ
ค่ะใหม่พะ
ครับอีก
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ้าว
อ่ะอ่ะอ่ะ
แย่งกันละ
เอาเลยเอาก่อนเอา
ยังไงยังไงยังไง
แย่งกันละ
ก่อนเอาก่อน
อ่ะอ่ะ
<laughs> ใหม่พัชรนันท์ฟูแสงค่ะ
ครับผมและอัคทศวิทย์
อีกทิศวัสด
เออ
เออช่วยช่วยเขาหน่อย
ยาก ยากตลอด
ช่วยหน่อยดิ
อ่ะ
ช่วยเขาหน่อย
ฮะ
เอาใหม่
อ่ะแล้วผมอัคทัศวิทย์ครับ
ไม่เอา
อ่ะเอาใหม่
พี่รู้ว่าเขาจะต้องมี
อืมเอาเหรอเขาต้องมีใช่ไหมทิศวัฒน์พัตรานนท์ครับ
ก็แค่นั้นแหละ
เอ อ
เออ
ใครจะมาแล้วเราแย่งกันพูดอะ
เอ
นะเออใครจะมาจิ้งจกทักหรือเปล่า
ออ่ะ เอาไม่แน่ เพราะว่าเห็นวันศุกร์นี้บอกว่าจะมีคนมา
ไม่แน่นะ
ใช่แขกรับ
มีคนมา
อืม
เชิญ
เยือนรายการ เห็นบอกว่าเป็นดารา
ค่ะ
อุ้
ว้า
นัก
ย
ว
แสดง
กำลังดังนะ
มากความสามารถ
พวกเราสามคน
หลายท่าน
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 มาจากละครเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
เอ
นะ
ออยาก
เอ้
พูดอย่าง
รู้สิ
ยอยากรู้
นี้พูดอย่างนี้ก็อยากรู้เนาะ
เอางี้ดีกว่าเป็นละครของช่องสาม
ว้
ว้
เอ
าว
าวไม่ธรรมด
อ
เออเอ
า
อ
วันศุกร์นี้อย่าลืมติดตามชม
ครับ
ค่ะ
เออแต่ยังไม่บอกว่าเป็นเรื่องไหนอย่างไร
ไม่บอกไม่บอก
เจอได้ที่รายการของเรานะคะ ทุกวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีจะมีเสาร์แล้วจะมีเสาร์แล้วนะคะบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงค่ะทางช่อง
เออ ครับ
Variety News นั่นเอง วันนี้นะคะประเด็น เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะ สิทธิมนุษยชนเอ่อสิทธิมนุษยชนคิดอย่างไรกับคำคำนี้
อืม
หรือนะคะ คุณคิดว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยทุกวันนี้มี
<laughs> ค่ะ
สิทธิเท่ากันหรือเปล่า
อืม
อืม
อืมนะคะยังไงก็ตามนะคะ ส่งความคิดเห็นมาได้ที่ เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะ สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ค่ะ
ครับหรือส่ง เอ็ม เอส รูปภาพได้เช่นเดียวกันนะครับ สี่หนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สาม นั่นเองครับ
อืม
ใช่ค่ะ หรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยกับรายการสดๆก็ได้ค่ะที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปดถึงเก้านั่นเองค่ะ
เอาล่ะนี่วันนี้คุยเรื่องของความเท่าเทียมกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม ครับ อืม
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยทุกวันนี้มีสิทธิเท่าเทียมกันหรือเปล่า
ค่ะ
พอขึ้นไปบนรถเมล์ทุกคนก็บอกว่าฉันก็เป็นผู้ชายนะฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน
อ่
เออ
ฉันก็
า
ทำงานก็ทำเหมือนกันนะ
อยากนั่งเหมือนกัน
เออ
ผู้หญิงก็บอกว่า
ก็แกล้งหลับไปเลยอะไร
เออ
เออแล้วผู้หญิงก็บอก
อย่างเงี้ย
<laughs>
ผู้หญิงก็บอกว่า
เออ
ทำไมล่ะทำไมถึงไม่ให้สิทธิผู้หญิงก่อนบ้าง เพราะผู้หญิงเนี่ย
อื ม
อืม
ก็มีหัวจิตหัวใจนะ อย่างบางที การเป็นหัวหน้าการเป็นผู้นำหรืออะไรก็แล้วแต่เรามักจะหยิบยกให้กับผู้ชาย
อืม
ใช
เพราะว่า
่
ถูก
ความเป็นผู้นำย่อมสูงกว่าผู้หญิงนะคะผู้หญิงก็มักจะเรียกร้องสิทธิว่าทุกวันนี้สิทธิเท่าเทียมกันแล้ว
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราเรียกร้องหาสิทธิมนุษยชน
ครับ
ว่าผู้หญิงควรมีสิทธิเท่านี้ผู้ชายควรมีสิทธิเท่านี้แล้วตรงกลางมันคือจุดไหนทุกวันนี้มันเท่ากันหรือเปล่านะคะยังไงคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นได้เขาบอกว่าเมื่อยุคสมัยเนี่ยเปลี่ยนไป
อืม
ในวันที่สิทธิและเสรีภาพก็เปลี่ยนไปด้วย
ครับ
นะคะยุคสมัยเปลี่ยนไปสิทธิและเสรีภาพของบุคคลนั้นก็มีการพูดถึงในสังคมอย่างแพร่หลายค่ะทั้งการแสดงออกทางความคิดเห็นการมีบทบาททางสังคมซึ่งปัจจุบันเป็นปัจเจกบุคคลนะ
อืม ครับ
ว่าใครเนี่ยจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรจะคิดเห็นอย่างไรจะเขาเรียกว่ามีข้อเสนอแนะอย่างไรเป็นความคิดเห็นที่ทุกคนสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นได้ยกตัวอย่างเช่นใน
อืม ถูกต้อง
Facebook ไม่ว่าใครจะเจออะไรมาก็จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป
อืม
ค่ะ
อย่างใหม่เจออีกเจอฟลุกเจอเจอมาในเรื่องเดียวกันแต่ความคิดเห็นนั้นย่อมแตกต่างกัน
แน่นอนอยู่แล้วอ่ะ
อีกอาจจะมองว่าไอ้เรื่องที่เรามาเจอเนี่ยเป็นเรื่องดี
อืม
ใหม่มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยเนี่ยใหม่มองอย่างนี้ไม่ดีอ้าวก็เราไปเจอมาเรื่องเดียวกันนะ
อืม
เออ
ค่ะ
แต่พอพี่มองพี่คือว่าก็เฉยๆไม่เห็นน่าสนใจ
ก็งั้นงั้นน่ะเออ
มันแล้วแต่ว่าใครจะคิดอย่างไรเ
อืม
ค่ะ
พราะฉะนั้นความคิดเขาถือว่าเป็นความคิดที่ปักเจบุคคลคือไม่ว่าใครจะคิดอะไรอย่างไรก็ได้ในสมัยนี้
ครับ
ใช่
เป็นแบบนั้นอืมนะคะเขาบอกว่าเอ่อเรื่องของความคิดไม่พอเป็นเรื่องของเพศสภาพด้วย
อืม โอ้โหใช่
ค่ะ
นะคะเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องพูดถึง
เลย ครับ
เอ่อเพศสภาพต้องบอกงี้ว่าทุกวันนี้มันมีหลายเพศมากนะคะไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายที่แยกแยะ
อ่า
มันไม่ใช่เท่านั้น
เป็นสองเพศแล้วนะไม่ใช่ละ
อ่ะแล้วก็มาแบ่งแยกออกมาเป็นเอ่อ
ไม่ใช่ละ
อ่ะผู้
ทอม
อ่ะ
ทอมกับตุ๊ดทอมกับกระเทย
กระเทย
กระเท ย
อ่ะคือก็ก็เป็นสีแล้วนะแล้วมันก็จะมีแยกไปอีกเยอะๆๆเยอะๆเยอะๆเยอะ
อ่ะ มีดี้มีเกย์มีโบ๊ท
มีเกย์มีอะไรอีก
อืม
อะไรมีแล้ว
อืมเยอะเดี๋ยวนี้มีมากมายเลย
เยอะ ในนี้ อืม
บางประเทศก็ยอมรับตรงนี้แต่บาง
ครับ
ค่ะ
ประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองพุทธก็ยังไม่ยอมรับแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้กีดกันมากถึงขนาดว่าคุณไม่สามารถเอ่อมีแฟนเป็นผู้ชายมีแฟนเป็นผู้ชายได้ผู้หญิงมีแฟนเป็นผู้หญิงไม่ได้คือเขาก็ไม่ได้กีดกั้นแต่ในโดยเอ่อเขาเรียกว่าหลักฐาน
อืม เท่าไหร่ ห้ามนะ อืม อืม
ทางทะเบียนราษฎร์คุณก็ไม่มาสามารถมาจดทะเบียนสมรสกันได้
อืมนายกับนายก็ไม่ได้นะ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กฎหมายของคนไทยเนี่ยก็บอกว่าคนที่จะแต่งงานกันได้คือแค่ผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้น
อื
ใช่
ก็ออกมาแค่นี้
ม
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นสิทธิของมนุษยชนหรือเปล่านั่นคือเรื่องของเพศสภาพนั่นเอง
ครับ
ใช่ค่ะ
บางทีรูปร่างเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบผู้หญิงคนนึงดูสวยมากเลย
อืม
แต่ถูกเรียกนำหน้าว่านายตลอดเวลา
อ่า
อืม
เพราะว่าความเป็นจริงแล้วเขาคือนาย อย่างเช่นภาพนี้
นี่
นี่ไง
เป็นต้น เขายกตัวอย่างว่าผู้ชายสมัยนี้หน้าตาอย่างทางด้านซ้ายมือ
ค่ะ
และผู้หญิงสมัยนี้หน้าตาอย่างทางด้านขวามือ ทางด้านซ้ายมือคือคุณปอยตีชดา
เออ
ครับ
ค่ะ
นะคะ ส่วนทางด้านขวามือคือคุณจิมมี่
อ่า
คือตอนนี้ทุกคนมีสิทธิที่จะทำอะไรก็ทำไปเถอะ มีเงินสักอย่างทำได้
ครับ
แล้วก็จิตใจเราเป็นไปแบบนั้นแล้ว
ก็เราชอบอย่างเงี้ยเราอยากทำอ่ะ
อืม
เออแล้วนี่ผู้ชายเลยกลายเป็นผู้หญิงสวยไปเลยเนาะจาก
อืม
สวยมาก
ผู้ชายจากผู้หญิงเลยกลายเป็นผู้ชายที่หล่อมาก
กลายเป็นหล่อมาก
แล้วเขาหล่อด้วยนะ
ตี๋เลยอ่ะ
แล้วคือคุณปอยเนี่ยผู้หญิงหลายๆคนก็สู้เขาไม่ได้
เออ
เราสองคนนี่ตายไปเลยเจอ
ค่ะ ตายไป
ฮะ
คุณปอย
เลย
นะคะ ก็มีอย่างเดียวที่เราที่เราสู้คุณปอยได้คือเราเป็นผู้หญิงแท้
อ่ะ
ค่ะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
แค่นั้นแหละที่ ฮะ
ฮะ
ใช่เปล่า
อย่าไปพูดสิอย่าไปอย่าไปรื้อฟื้นความหลังสิ
เอ อ
เอาเหรอ
นะเขาบอกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ เรามักจะได้ยินคำว่าผู้หญิงข้ามเพศ ชายแปลงเป็นหญิงอยู่บ่อยครั้ง เป็นการเลือกดำเนินชีวิตตามจิตใจ ไม่ใช่สภาพร่างกาย เผยตัวตนไม่ต้องปิดบังเช่นอดีต อีกทั้งก็ยังมีวิวัฒนาการทางการแพทย์นะคะเข้ามาในเรื่องของการผ่าตัดแปลงโฉม
ครับ
ตั้งแต่หัวจดเท้าค่ะ จนกระทั่งล่าสุด เกิดคำนี้ขึ้นมาค่ะว่าผู้ชายข้ามเพศ
ค่ะ
ทำเอาหลายๆคนเนี่ยสับสนไปตามๆกัน
อืม
เขาบอกว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมา จะพบว่าสิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์ตามสื่อต่างๆนั้น มีขอบเขตมากน้อยเพียงใดและยังคงเป็นปัญหากันอยู่ เพราะว่าไม่มีกำหนดชัด คือ
อืม
คงไม่มีกฎหมายออกมาว่าห้ามวิจารณ์คนเกินสามบรรทัด
เออ
อืมอืมใช่
อะไรเงี้ยมันไม่มีไงใครอยาก
ไม่มีไม่มี
ใครใครจะวิจารณ์ก็วิจารณ์ไป
ก็วิจารณ์กันไป
นะคะ ก็ขออย่างเดียวอย่าให้ไปด่าเขาจนเขาแบบมาฟ้องหมิ่นประมาทได้อะไรแบบนี้ ก็วิจารณ์กันไปยิ่งเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นคนมีชื่อเสียง
อืม
ก็ต้องยอมให้ถูกคนที่เออเขาเรียกว่าอยู่ในสังคม
โซเชียลเน็ตเวิร์กที่อยู่ภายนอกอะเนาะเราเป็นคนของสังคมก็ต้องโดนกั่นไป
ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปตัดสินวิพากษ์ใช มันก็
อืม
แล้วแต่เนาะเหมือนต้องแลกมา
ใช่ โอ้โห
เป็นดาราหรือว่าเป็นคน
เป็นคนของ
เด่น
ใช
สังคมไง่
ดัง ก็ต้องแลกมา
เป็นคนของประชาชนก็ต้อง
นะ
อืม
โดนแบบวิพากษ์วิจารณ์บางคนก็โดนในแง่ดีบ้างหรือในแง่ลบบ้างแต่บางทีก็อยู่ที่ตัวที่ดาราทำด้วย
อืม อืม
ว่าเขาประพฤติตัวยังไงก็ตามที่เห็นเขาก็จะวิจารณ์กัน
แต่ส่วนมากจะแง่ไม่ดีนะแต่ส่วนมากจะโดนแง่ไม่ดี
ในแง่ไม่ดี
ก็ถามถามเลยสิเวลาเราทำดีมีใครพูดถึงเราไหม
ตลอดเลยนะ เออ ก็นั่นน่ะดิไม่ม
อืมน้อยีไง
แล้วถ้าเวลาเราทำไม่ดีอย่างแบบปิดลิปปิดลิปใส่หน้านักข่าวอะไรเงี้ย
ลงหน้าเว็บเลยลงหน้าแรกเลย
แรงอ่ะกระแสดังนะ
ตอนไปทำบงทำบุญไม่มีขึ้นนะ
อ๋อ
ไม่มีไม่มีธรรมดา
เพราะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งคือของเหล่านี้มันพึ่งพาซึ่งกันและกัน
<laughs> อ่ะ
ค่ะ
เช่นอายกตัวอย่างเช่นดารากับสื่อ
อืม ครับ
ถามว่าสื่ออยู่ได้ไหมถ้าไม่มีข่าวของดารา
ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ไหม
อืมใช่
แล้วดาราจะดังได้ไหมหรือมีงานเข้ามาได้ไหมถ้าไม่มีสื่อ
ก็ไม่ได้
หรือถ้ามีแต่ข่าวดีจะมีงานไหม
ไม่ม
ไม่มี
แล้
ี
เลย
วเพราะฉะนั้นดาราก็ต้องทำตัวให้มันแย่บ้างปะ
เออจะได้เป็นกระแสไงเป็น
ต้องแย่
ใช่
ประเด็น
พอบางทีแย่บ้างก็มีคนตามใช่ปะ
ต้อง
ถ้าสมมติ
เงินดีด้วยนะพอแย่เสร็จแล้วเงินดี
เงินดีใช่ไหม
อีเวนต์แน่นเชียว
สองสามเท่าเลย
ยกตัวอย่างมี
เออ
เออ
ดาราคนหนึ่งทางช่องเอ่อเมื่อก่อนอยู่ช่องเจ็ดตอนนี้ก็น่าจะมีหลายช่องอยู่
อืม
ดูภาพลักษณ์แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ดูเป็นคนที่แบบ เปรี้ยวซ่ากากัน
ค่ะ
อ่ะ
นะคะเซ็กซี่นะคะผิวคล้ำในตาคม
อืม จ้ะ
อืม
แต่ใครจะหารู้ไหมว่าเธอนั้น เข้าวัดทำบุญ ชอบพระเครื่องเป็นชีวิตจิตใจชอบไปนั่ง
อืม
อืม
สมาธิวิปัสสนานักข่าวไปตามไหม
ไม่ตาม
ไม่ตาม
ก็ตามเกี่ยวกับเรื่อง
ทั้งๆที่เธอเป็นดาราเซ็กซี่นะ
อ่าเป็นชาว เซ็กซี่เลยนางร้าย
เซ็ก
เซ็กซี่เซ็กซี่
เลยเหรอ
ซี่
นางร้าย
ไม่ตามไม่ตามไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเคยเข้าวัดทำบุญเป็นเป็นอะไรคนดูพระอยู่นะ
อืม ไม่รู้อ้าวเหรอ
เออ
ทำบุญเหรออ้าวไม่รู้เออ
จริงเปล่า
แต่ถ้าไปเที่ยวผับแล้วมีภาพแบบว่าคิสกันอะไรแบบนี้เออ
เนี่ย หรือแบบกอดคอชายหนุ่มสักคนหนึ่ง
เออ
ดังเลยพรุ่งนี้หน้าหนึ่งเลยเป็นอย่างนั้น
ข้ามคืนแป๊บเดียว
เออแล้วถามหน่อยดาราคนที่ไปเข้าวัดทำบุญเวลาไป งาน อีเวนต์ก็ไม่ค่อยมีคนเรียก
ไม่ไม่ไม่
เออแล้วก็ยังไม่ได้ค่าตัวอะไรมากมาย
เออ
ใช่ไหมค่าตัวก็ไม่ได้เยอะด้วยส่วนในคนที่เป็นข่าวดังๆขึ้นมาเพราะว่าข่าวเสียๆเนี่ยอุ้ยอีเวนต์จองตัวเลยนะเพราะว่างานไหนที่จองตัวคนที่เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ได้เนี่ยจะมีนักข่าวแห่ตามกันไปผลประโยชน์ที่ได้ตามมาคือเจ้าของที่เปิดตัวอีเวนต์นั้นๆเขาก็ได้ภาพจากการที่ดารามายืนอยู่ตรงแผง
ใช่ ครับ
อืม
อืมเดอะ backdrop อะไรเนี้ยที่ยืน
backdrop ที่
ใช
สัมภาษณ์อยู่
มี
่
ที่มีโลโก้เขาอยู่
ครับ
มันมีหลายอย่างมากค่ะที่ผูกพันกันจนทำให้ว่า อืม มันจะไปโทษสื่ออย่างเดียวจะ
เดี๋ยวก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไปโทษดาราอย่างเดียวก็ไม่ได้บางทีดาราทำเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรต้องทำมาหาเลี้ยงชีพต่อไปอะ
อืม
ใช่ทำให้เป็นกระแสจะได้แบบว่ามีงานเยอะๆมีอีเวนต์อีเวนต์เยอะๆนะคะ
ใช่ไหม เออ
ก็เรียกว่า หรือว่าคนเราแบบว่ามองที่ข่าวที่ไม่ดีเป็นหลักหรือเปล่า
เป็นจุดสนใจของ
เป็นอย่างนั้นนะ
เออเป็นจุดสนใจ
คนเนาะเป็นจุดสนใจของคนมากกว่าเหมือนเราก็สนใจแบบเฮ้ยข่าวเมาส์ข่าวนินทากันอะไรอย่างงี้ไง
เออถ้าใช่ ถ้าเป็นข่าวไม่ดี
เออ
ใช่ไหมเฮ้ยทำไมอ่ะใครทำอะไรทำไมยังไง
อยากรู้ไง อยากรู้อยากเห็น
สังเกตไหมสังเกตไหมเวลาเราพูดกันเราพูดกันเราพูดกันเสียงดังมากเลยพูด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 เออแต่พอเราจะเมาส์ใครเฮ้ย
อะไรอย่างงี้เป็นเรื่องปกติ
ค่อยๆพูดเออ
เออ
แอบแอบนะ
อย่าไว้นะอย่าไว้นะ
เออเออ
เออ
แต่คือก็เล่ากันต่อกันไปคือมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ใน
ค่ะ
ครับ
สังคมนะคะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนดังก็จะไม่ค่อยมีสิทธิมนุษยชนเท่าไหร่
ไม่มีอ่ะ
เออก็ต้องยอมเข้าไป
ก็ต้องทำใจอ่ะ
แล้วสื่อก็ไม่มีสิทธิมนุษยชนเหมือนกัน
ครับ
มีไหมถ้าเกิดว่าทำสื่อแบบลงข่าวแรงเกินไป
อืม
ก็โดนด่าอีก
ใช
สื่อลงข่าว่ไม่ตรงก็โดนด่าอีกเออ
โดนอีก
แต่
ทุก
<laughs>
ถ้าลง
วันนี้มันเป็นแบบนี้
ลงข่าวดีไม่โดนชมนะ ไม่ชมก็ทำงานปกติก็อ้าวก็หน้าที่ไง
เงียบหายไป
อืม
เอ้ยเป็นสื่อนะ
อ่าสมมติว่า
<laughs>
มีแบบอีกทำดีมากเลย
อ่ะ
ทำข่าวดีมากเลย
อ่าแล้วไง
ไปออกกองดีมากเลย
เออ
อ่า
ไปเก็บข้อมูลดีมากเลย
จ้า
อีทำดีมากเลยวันนี้
พลอยให้ของเหรอ
จบ จบแค่นี้
มีปะ
ไม่มี
ไง
แต่ถ้าเกิดแบบ พลาดมาครั้งหนึ่ง ไปไม่ทัน
เออ
เออ
งานที่ไปสัมภาษณ์นะคุณพลอยเชอร์มาน
สำคัญเลย
สำคัญมากเลย
พลาดเลยใช่ไหม
พลาดงานนั้นพลาดมอเตอร์ไซค์ตกเลนยาง
โห
เออ
แตกต้องนั่งปะยางอยู่
อ่า เออ
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ด่ายับ
จบเลยงานนั้นเกิดเลยอ่ะ
แต่ทั้งที่อีกอะเคยทำงานที่ดีมาแล้วสิบงาน
เกิด เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาแย่งานหนึ่ง
ก็ก็แย่ไปเลยไง
อืม
ก็เน่าไปเลยงานอย่างนี้เขาตัดสินด้วยงานล่าสุด
เน่าไปเลย
ส่วนใหญ่คนก็ไม่ตัดสินสิ่งที่ดีนะคะซึ่งเป็นสิทธิมนุษยชนเบื้อง
เออ <laughs> ตัดสินข้อแย่ของคน
ใช่
ต้นที่เราจะได้รับแต่เราก็มักไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเราอย่าไปคาดหวังไหม
ค่ะ
ใช่
อย่าไปคาดหวังว่าฉันจะต้องได้สิทธิเท่านี้ อย่างแบบขึ้นืไปฉันเป็นผู้หญิงฉันต้องได้นั่งรถเมล์เพราะเขาเขียนไว้นี่
อ ม
ใช
ว่าเป็น่ผู้หญิงจะได้นั่ง
หญิงและสตรีมีครรภ์เราก็เกาเลยแหละเราคันไง
เออ ไม่ได้คันแบบนั้น
อ๋อไม่ใช่
อย่างนั้นขี้กากไหม
เออ
<laughs> เรานึกว่าคันอย่างงี้
พอไปกาวแบบนี้ปุ๊บทุกคนแตกเลยนะ
ทุกคนหลบให้นะ
หลบนะเดี๋ยวสะเก็ดนางหลุดนะไม่ได้ไม่ได้
สตรีมีครรภ์ไง
ไม่ได้หลบให้นางนั่งนะ
เออ
หลบหลบกลัวติดกลัว
หนีรังเกียจ
กลัวกลัวกลัว
ติดอ่ะเออ
รังเกียจรังเกียจ
ไม่คันแบบนั้น
หรือไม่ก็หรือไม่ก็นั่งหลอกไม่เบียดด้วยเอานั่งไปเลย
เออแบบ
เออดีนะสบายเลยเออที่นี้เป็นของฉัน
ไม่ไม่เออเออ เออเดี๋ยวใช้วิธีใหม่บ้างดีกว่า
อ่านั่ง
สตรีมีครรภ์ไงเกาเลย
นะ นะแล้วเราก็หลบกันเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อน
เกา
ขึ้นไปบนรถ
เออ
เออ นั่งข้างคนขับดิ
นะฮะ
นั่งข้างคนขับหรือคนขับ
เออ
เกาย้อนขึ้นด้วย
หนี คนขับหนีเลยก็ได้
เธอต้องเกาย้อนขึ้น
เออค่ะ
อ๋อเหรอนี่ไง
เออได้
นี่ เออเธอต้องเกาย้อนขึ้นแบบนี้
ได้ได้ได้
นี่มันคนชัดๆ
เธอต้องเกาย้อนขึ้น
เหรอ
ปุ๊บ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 
เออเออ
เออ
เออ
แลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วยเ
เออ
เออ
ออ
แต่ถ้าเกิดว่าเธอใช้ขาขาขาเนี่ยเกาเนี่
ทำได้ทุกอย่างเก่ง
ค่ะ
ยเธอเธอก็จะแบบมีคนลุกให้เลยแล้วก็ กระเป๋ารถเมล์จะบอกว่า ไปเราต้องรีบไป
เออเออเออ
พาไปส่งโรงพยาบาลต้องไปฉีดยาให้ทันรอบสะดือ
เออไม่ได้ เดี๋ยวผู้โดยสารแบบเป็นไปด้วยทั้งคันแย่เลย
อ๋อเขาเป็นอะไรงูสวัสด์เหรอ
หมาบ้า
อ๋อนึกว่าเป็นงูสวัสด์ต้องฉีดยารอบสะดือ
โดนหมา โดนหมามาคือเราไม่ต้องไปคาดหวังกับสิทธิที่เราจะได้รับป่ะ
<laughs> เออ
ค่ะ
ถูก
เพราะว่าถ้าเราคาดหวังเราก็ไม่มีความสุขเนาะอย่างเราขึ้นไปบนรถเมล์เราแบบ อ่ะฉันท้องสมมติฉันท้องฉันขึ้นไปฉันต้องได้นั่งชัวร์
อืม
อืม
แน่นอน
บางทีไม่รู้ว่า
เขาก็เราไปเจอคนที่เขาแบบไม่รู้ให้นั่งจริงอ่ะ
เออ
เออแกล้งแกล้งตายแกล้งหลับ
แอบหลับ
แล้วเรา
เออ
แอบหลับ
แล้วเราก็จะแบบไปสะกิดเขาว่าล่ะ
สักไม่นะ
ป้ายเขาเขียนว่าห้ามคนมีครรภ์เอ่อให้คนมีครรภ์นั่งค่ะนั่งค่ะ
เออ
เออ
คือมันเราคาดหวังเกินไปเออเราคาดหวังที่เรา
ไม่ได้ไง อืม
ไม่ได้ไม่ได้
จะได้รับสิทธิเกินไป
เหมือนลิฟต์อ่ะ เดี๋ยวนี้ถ้าสมมติลิฟต์เต็มหรือลิฟต์ดังผู้ชายก็ไม่ออกนะ
ไม่ออก
ไม่
ใครเข้า
จ้า
ออก
ใครเข้าหลังสุดก็ต้องออกนะ
เออจริง
ไม่มีไม่มี
สมมติสมมติการสมมติว่า
ไม่ออก
อีกบอกว่าต้องรีบไปโรงพยาบาลเลย
อ่ะ เออ
นะอาจจะมีเพื่อนที่ไม่สบายมากๆเลยแล้วอีกลงลิฟต์แล้วมีอีกผู้ชายคนเดียวอยู่ในลิฟต์นั้นอะแล้วลิฟต์มันเต็ม
อืม ก็นั่นน่ะสิ
แล้วอีกก็ต้องรีบเหมือนกัน
เราก็ต้องรีบแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวหมอจะไม่อยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
อืม
เราจะออกเหรอก็ต้องออกมั้งถ้า
ใช่
มั้ง
คือบางที
เป็นผู้ชายคนเดียว
ด้วย
เดี๋ยวก่อนถ้าเป็นพี่นะพี่จะรู้สึกว่า แล้วสิ่งที่ฉันต้องไปมันก็รีบมากอ่ะ
สำคัญเหมือน
อ่ะ
มันก็รีบมากอ่ะ
กัน
ซึ่งเดี๋ยวนี้ผู้ชายหลายคนก็คิดแบบนี้ว่าฉันก็รีบเหมือนกัน
ใช่
แล้วฉันก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องไปทำเหมือนกัน
อืม
บางทีเนี่ย เราก็แล้วแต่สถานการณ์ดีกว่าเนอะ
ใช่
อย่าไปคาดหวังว่าไอ้ตามกฎตามระเบียบที่เขาวางไว้เป็นยังไง
ผู้ชายต้องออกนะอย่าไปหวังนะ
ไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้
อืม
บางทีเขาอาจจะมีธุระเร่งรีบของเขาจริงๆไงถ้าเรา
แล้ว ค่ะ
อืม
รอได้สักเที่ยวหนึ่งเราก็ออกมาแต่ก็สอบถามก่อนนะไปไหนป่ะไปไหน
อืม
เออ
ไปไหน
ลงไหนเนี่ยลงไหนชั้นไหนเนี่ย
ลงไหนลงไหน
ยุ่งปะ
เออ
เออ <laughs> ไม่ได้นะ
<laughs> งั้นยุ่งออกไปเลยออกไปเลยแสดงว่าไม่รีบ
เออ
ไม่ใช่ ยุ่งเรื่องของฉันหรือเปล่า
<laughs> มันก็ไม่มีหรอกหมายคือลงไหนลง
ไม่ มี
ไม่มีมีด้วยเหรอ
มี
มีคนถามด้วยเหรอ
มี
เออ
โอ้ย
ไม่เคยเจอ
ไม่เคย
ไม่เคยเจอ
ลองไหม
ไม่
ไม่เอา
<laughs> ไม่ดีกว่า
เดี๋ยวพาไปเจอ เจอบ่อย
หรอถามเลยเหรอ
เรื่องของฉันนะ
อยากรู้ไหมที่ไหนไม่บอก
ที่ไหนล่ะ
ไม่บอกด้วยเดี๋ยวนางมีบอก
ไม่บอกด้วย คือนี่แหละคนนี้แหละเป็นคนถามเอง
ถามเร็วดีเดี๋ยวก็หลุด
ไปไหน
เออ
เออไปไหน
หรือไม่ก็ปัจจุบันทำงานอะไรอยู่คะ
ไม่รู้ค่ะหนูก็ไม่รู้ตัวหนูเองไม่บอกเลย
ขายตรงตรงในลิฟต์นี่แหละ
ขายตรงเลย
<laughs>
อ
ไม่
ขายตื
ม
รู้จักว่าฉันก็มีสิทธิมนุษยชนว่าฉันจะไม่ซื้อ
รง
เออ
เอออ่ะนี่เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะ
เออ
ที่ทุกวันนี้เนี่ยเราถามคุณว่ามันมีไหมคำจำกัดความของคำนี้มันคืออะไร
ค่ะ ใช่
ครับ
แล้วคุณรู้สึกไหมว่าทุกวันนี้เราต้องทำตามสิทธิมนุษยชน
อืม
ยังไงก็ส่งความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ หรือไม่ก็โทรเข้ามาอ่ะไหนเล่าเรื่องผู้ชายหล่อให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะ ผู้ชายหล่อใช่ไหม
จิมมี่เหรอ
จิมมี่ผู้ชายข้ามเพศหล่อมาแรงต้องบอกว่าแรงมากๆเพราะว่าทุกคนเนี่ยพูดถึงอินเทอร์เน็ตนี่มีรูปเขาแบบเยอะมากแล้วก็หล่อขั้นเทพจริงๆนะคะกระแสร้อนแรงเป็นประเด็นที่สาวๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าสาวเล็กสาวใหญ่ฮือฮากันมากเลยเพราะว่าหนุ่มตี๋หน้าหล่อสุดๆบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะเรียกว่ามีทั้งทาง
เออ ครับ
Twitter
อืม
อืม
Facebook เว็บบอร์ดต่างๆก็มีการพูดถึงจิมมี่นะคะว่าเป็นผู้ชายทุกกระเบียดนิ้วเลยนะคะแล้วก็มีหนวดเคราด้วยทั้งหุ่นดีมาดแมนทั้งใบหน้าได้รูปนะคะจิมมี่นะคะบอกว่าเป็นผู้ชายข้ามเพศวัยสามสิบปีนะคะก็ได้ออกรายการตื่นมาคุยเรื่องที่ตัวเองเกิดมาเป็นผู้หญิงนะคะแต่ใจเป็นชายมองภายนอกตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าไม่มีส่วนไหนที่ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นผู้หญิงนะคะทั้งหน้าตาและก็ส่วนสูงประมาณหนึ่ง
ครับ
ไม่รู้
ร้อยหกสิบสี่
ไม่รู้จริงๆ
รู้ไหม
ไม่รู้จริงๆ
เนียนมากน้ำหนักสี่สิบห้า
คงเป็นเหมือนผู้ชายที่ดูแลตัวเองอะเนาะ
น้ำหนักเหมือนผู้หญิง
ใช่เขาบอกว่าทุกวันเนี่ยก็ตั้งแต่เกิดมารู้สึกตัวเองว่าเป็นผู้ชายเล่นของเล่นของผู้ชายทุกอย่างแล้วก็ตั้งแต่เขาแปลงเพศมานะคะบอกว่าไม่รู้สึกอยากกลับไปเป็นผู้หญิงเลยนะคะแล้วก็คิดว่าเกิดมาเป็นผู้ชายแต่ว่าตัวเนี่ยติดอยู่ในร่างของผู้หญิงเพราะ
อืม
นี่นี่นี่ดูรูปตอนวัยรุ่นดิ
ฉะนั้น เห็นไหมอันนั้นคือตอนเป็นเด็ก
ชุดเรียนไงเด็กเด็กม
เขาก็มีแววที่แบบ
เป็นทอมไหม
เหมือนจะสวยหรือเหมือนจะหล่อ
ๆคือ
มีแววสองอย่างอะ
ไม่แต่งเป็นผู้หญิงคือแบบโอ้ยฉันไม่ชอบอะ
แต่ที่ดูบทสัมภาษณ์เขาบอกเขาอึดอัดมากเลยนะที่ต้องมาแต่งหญิงที่ต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ย
เชิดใส่ อึดอัด ใส่กระโปรงนี่คือไม่ชอบเลย
แล้วเขาถามว่า
ดูท่าตอนเล็ก
ขืน
เป็นพิธีกรในรายการนี่ตื่นมาคุยเขาถามว่าเป็นทอมหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่ครับผมเป็น
ดิ
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายแต่แค่อยู่เป็น
แล้วเสียงเขาอะ
เสียงผู้ชาย
ผู้ชายนะเขาบอกผมเป็นผู้ชายแต่แค่มีอยู่ในร่างผู้หญิง
ค่ะ
เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายตั้งแต่เขาเกิดมาเลย
นี่เป็นไงล่ะ
เขามองผู้หญิงเลยนะเขาแค่เป็นผู้ชายจริงๆแต่เขาแค่อยู่ในผิดร่างเขาบอกเขาไม่ใช่ทอม
อืม ไม่ใช่ทอมเป็นผู้ชาย
เออ
เพราะเนี่ยดูสิดูดูเอ่อตอนที่ใส่เสื้อคอกระเช้าอะตอนเด็กอะ
นางคงเซ็งๆนะ
ก็ไม่ได้นั่งแบบผู้หญิงนั้นอะ
นางไม่ชอบ
ดูนางเซ็งที่ต้องมาใส่แบบอะไรอย่างเงี้ย
มาก้าวจุกก้าวมวยฉันไม่ชอบรวบตึงอะไรแบบนี้
ทาปากด้วยโดนทาปากด้วย
อืมอืมอืม
เห็นไหม ทำหน้าเซ็งไง
เฮ้ยแต่เขาดูแมนมากนะ
เป๊ะมากจริงๆเขาบอกว่า
ผู้หญิงเห็นแล้วแบบหลายๆคนแบบ
ไม่ยาก
เฮ้ยเขาเป็นหนุ่มในฝันของผู้หญิงหลายๆคนนะ
ใช่เลยอะ
ใครอยากจะเป็นไม่ยากครึ่งครึ่งล้านเองห้าแสนบาทเท่านั้น
แปลงเพศใช่ไหม
ทำอะไรบ้างรู้ไหมอยากรู้ไหม
เออทำอะไรบ้างห้าแสน
อ่ะ
ตัดหน้าอก
บาท
ตัดหน้าอกออกไปเลยเหมือนคนเป็นโรคมะเร็งเต้านมแล้วตัดออก ทั้งสอง
อืม
ตอนนี้ไปเพิ่มก่อนปะ
ข้าง
ฮะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ไอ้
เราเรา
ดิฉันหมายถึงผู้ช
หมายถึงจิม
เรา
าย
มี่
เราสองคนเนี่ยคือใครจะตัดหน้าอกบอก
คือขอส่วนที่จิมมี่ตัดออกมาให้เราได้ปะ
เออใครจะตัดใครจะตัดหน้าอกออกบอก
เออ เออเราจะไปรับ
บอกมา
เออรับบริจาค
ขอ
ขอ
หน้าอกเก่า
ขอนี่แล้วว่าแปะตรงนี้
ขอเถอะ
อะ <laughs> เฮ้ย
สี่เต้า
จะดีเหรอ
เหมือนพี่ซันนี่ยูโฟไงมีหน้าอกสี่เต้า
พี่ซัน พี่
สี่
ที่เขา
ซันนี่เขา
เต้า
บอกอ่ะ
ซ้อนกันเขาซ้อนกันเขาเป็นระบบแบบ
เออเต้าซ้อนกัน
อืม
ทรี ดี
ทรี ดีด้วย
เป็นแบบมิติเออ
โอ้ยมีหลายมิติลี้ลับโอ้ยไม่ใช่
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเชิญพี่ซันนี่มาพูดเอออ่ะตัดหน้าอกไป
ตัดหน้าอก ตัดหน้าอกออกแล้วยังไงต่อแล้วก็ตัดอวัยวะ
ไม่ได้ตัดได้อีกเหรอ
เพศนะ
ตัด ไม่ให้ตัด ผ่าแล้วก็ต่อเอ
เพิ่ม
โอ้ย
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวชอบชอบท่า
ครับเดี๋ยวผ่า
ผ่า
ผ่าแล้วก็
แล้วก็
ต่อ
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 เออไม่แต่เขาบอกว่าไอ้อวัยวะเพศนี่มีปุ่มกดใช่ไหมปุ่มสัมภาษณ์
มีปุ่มกด ถ้าอยากจะมีแบบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออถ้าอยากจะมีอารมณ์มีปุ่มสัมภาษณ์
กดเลยจ้าปึ๊บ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 มาเลย
ปึ้งมันก็จะเด้งเหมือนเหมือนสูบลม
เออ
เหมือนสูบลมขึ้นเลย
แล้วก็สามารถ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันคืออวัยวะเพศเทียมหรือว่ามันมันเป็นอวัย
ของจริงเลยเอาเนื้อของเขานั่นแหละมาทำ
แต่เหมือนต้อง
แล้วแล้วทำไมต้องกดปุ่มอ่ะปุ่มนี้คือเป็นปุ่มอะไร
เหมือน
ให้มันแบบ
อิเล็กทรอนิกส์เหรอ
ดึงดึง
เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเป็นอะไร
อย่างเงี้ย
เหมือนกระตุ้น
กระตุ้นให้แบบ
เขาบอกเหมือนเหมือนเป็นผิวหนังเราให้มันเหมือนถูๆปุ่ม
ใช
แล้วก็มั่นกระตุ้นความรู้สึกทางเพศ
เออ
เพราะเขาเหมือนเขามียังมีฮอร์โมนผู้หญิงอยู่ไง แต่คือให้กระตุ้นให้ถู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 เสร็จ
แต่ไม่ใช่เป็นปุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะ
ไม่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เขาจะเรียกว่าเป็นปุ่มมหัศจรรย์ของเขาที่เขาจะถูถูถูกระตุ้นเสร็จแล้วไอ้นั่นมันจะเหมือนแบบสูบลมเข้าไป
เออ ไอไหนอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นั่นที่เขาทำมาใหม่ทำมา
อ๋อเข้าใจ
เจ้าโลกอ่ะเจ้า
ใหม่
เข้าใจ
โลกอ่ะเออ
แล้วก็สามารถอะไรยังไงได้
แต่มีไม่ได้ทะลึ่งนะคุณผู้ชมมีน้ำเชื้ออสุจิด้วยนะ
อ๋อ
หรอ
เออเขาสามารถเสร็จได้เหมือนผู้ชายปกติเพราะเขาต่อท่อน้ำเชื้อ
หรอ
ใช
อสุจิของผู้ชายไป
่เส้นประสาท
อ้าวแล้วเขาเอาน้ำเชื้ออสุจิจากผู้ชายมาจากไหนในเมื่อเขาต้องมีมดลูกสิ
เขาตัดหมดแล้วเนาะใช่ไหม
ตัดออกหมดแล้ว
แล้วเขาก็กินยาฮอร์โมนผู้ชายเอ้ยไม่ได้กินฉีดห้าปี
ฉีดฉีด
เป็นผู้ชายแท้แล้ว
อ่าอยากจะทำแล้วสนใจ
ไม่ไม่ไม่น้ำพึ่งแปลงมา
<laughs> อ๋อเพิ่งแปลงมา
เพิ่งแปลงมาเริ่มอยากกลับไปแล้วไงโอ้โห
อยากกลับ
เสียดายอันเก่า
ลูกนี้
<laughs>
<laughs> จิมมี่น่าจะมาขอเธอแล้วเรามาสลับกัน
เออ
เสียดายอันเก่าซะเหลือเกิน
เออ
เสียดายหน้าอกนะ
ฮะ
<laughs> ที่ตัดไปขอขอ ขอขอ
เอ๊ะเลดเลดอะไรเนี่ยฉอชิงกันนะเนี่ย
เออ เออ
เริ่มจิมมี่พาเข้าฉอชิงตลอด
คือแบบ ก็ก็ก็งงอ่ะบางทีเราก็สับสนต่อวิวัฒนาการทางการแพทย์
เก่งมาก
อย่างบางทีเนี่ยในอันนี้มีน้ำอสุจิออกมาด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เอ่อสาวประเภทสองบางคนที่ทำหน้าอกอ่ะ
อ่า มีน้ำนมไหม
มีน้ำนม
อื
อืม
ม
สามารถเลี้ยงเด็กได้เลยนะ
จริงๆจริงๆเป็นน้ำนมจริงๆ
จริง
เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ที่ฮอร์โมนเนาะแล้ว
ไม่ใช่น้ำ
ค่ะ
ความซับซ้อนของร่างกาย
ไม่ใช่น้ำเหลืองนะ
น้ำนมจริงๆน้ำนมก็คือน้ำเหลือง
เอาเหรอเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองที่อยู่กับของ
ใช่ใช่
อยู่ข้าง
คุณแม่ใช่
ใช่
ใน
ไหม
ใช่
อ๋อ
เลือดในอกผ
เ
สมกัน
ผม มันเป็น
ออ
เป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
น้ำนมให้ลูกดื่มกิ
อย่าร้องนะ
น เมื่อวานลองอะไรดูเสียงดิเมื่อวานเมื่อวานคุณผู้ชมดูเสียงดิไม่ได้ไม่สบายนะ
เสียงหายไปเลย ค่ะ
เออ
พาไปร้องเกะ
คาราโอเกะจนข้างๆห้องบอกว่า
เออ อ่ะ
เธอร้องกันเถอะ
เป็นหนึ่งชั่วโมงที่
ค่ะไปหนี
ไปดีกว่า
ยาวนานมาก
วันนี้วันนี้พี่เดินผ่านไปเขามีติดป้ายรูปเราสามคน
ครั้ง
อย่าให้มันเข้
ห้ามเข้า
อย่าให้มันเข้า
า
อ่ะนี่คือเรื่องของจิมมี่นะ
ค่ะ
ครับ
คะผู้ชายข้ามเพศหล่อแล้วก็มาแรงด้วยแล้ว
ใช
อืม
ก็ถูก่ เชิญไปหลายรายการแล้วเนาะไปพูดคุยเรื่องของการแปลงเพศ
ค่ะ
ครับ
จากเป็นผู้หญิงแล้วเปลี่ยนมาเป็นผู้ชายมีเงินห้าแสนบาท
อืม
ทำได้เลย
ทำได้ ทำอะไรบ้างนะบอกอีกทีหนึ่ง
ตัดหน้าอกออก
อืม
อืม
ขอ เออ
อืม
ฮะ
แล้วก็
ยังไม่เลิกนะยังไม่เลิกขอ
อะไรนะ
<laughs> ตัดหน้าอกออก
ตัดหน้าอกออกเอาไป
เออ
เออแล้วก็ตัดมดลูกทิ้ง
แล้วก็ ตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
อ่า
เออ แล้วก็
เติมอวัยวะเพศเติมอวัยวะเพศเข้าไป
ต่อเข้าไป ต่อเข้าไป
เออ
เออแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
ปลูกหนวดปลูกเขาอ่ะ
ฮอร์โมนไง
เขาฉีดฮอร์โมนไงห้าปีติดต่อกัน
แล้วมันก็ขึ้นมาเองเหรอไ
ใช่แล้วก็
ใช่จะมีฮอร์โมน
ม่ต้องปูดเหรอ
แล้วก็มีกระเดือกด้วย
มีกระเดือกด้วยเท่
มีกระเดือก
ฮอร์โมนฮอร์โมนทำให้กระเดือกขึ้น
ครับฮอร์โมนผู้ชาย
ใช่
ไอ้ยะ
ยะ
หมอไทยทำได้ไม่ต้องพึ่งชาย
เก่งมาก
วิวัฒนาการทางการแพทย์มันล่วงล้ำเข้าไปเยอะมาก
ถูกต้องหมอไทยทำได้
ทุกวันนี้เราจะไม่รู้เลยว่าใครคือชายจริงหญิงแท้อ่ะจริงๆคือผู้ชายจริงหรือผู้หญิงแท้
จริงๆเดี๋ยวนี้ฮะ
เนียนมากไง
เอาจริง
อะไร
<laughs> เอ๊ะ
อะไร นะ
เอาจริงเอาจริง
ยังไง
ฮะ
เอา เอาจริงเป็น
อะไร
เอ๊ะ
ผู้ชายจริงป่ะเนี่ยหรือเป็นผู้หญิงจริง
ฮะ สับสนแล้วเนี่ย เริ่มงงแล้วเนี่ย
คือบางทีอ่ะ
เออ
เรามองภายนอกเราไม่รู้เลยนะ
เป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ว่าใครเป็นหรือใครไม่เป็น
เออ
เออจงไม่รู้
บางทีรูปร่างอ่อนแอนแบบตัวเล็กกว่าพวกเราอีกนะใหม่
จริง เอวเล็ก เอวบาง
เออ
แต่เป็นสาว
เลย
แล้วก็แบบ
ประเภทสองใช่ไหม
ใช่ นี่สิเอาจริงๆเอาจริง
เดี๋ยวนี้นะ ฮะ เป็นสาวประเภทสอง
เอาจริง
หนูแอบเอาวิกออก
<laughs>
กระชากวิกเลยค่ะ
กระชากวิกออกสิ
อ้าวไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเขา
ค่ะ
จ้ะ
อ๋อในเขาบอกว่าที่สำคัญพ่อหนุ่มคนนี้ออกตัวว่ายังโสด
ว้าว
แล้วยังเป็นพิธีรายการซีแซบ
อืม
เออกับ thirty Minutes Thailand เออ
ค่ะเป็นพิธีกรด้วย
โสดนะโสดเขาบอกว่าอยากได้แฟนพิธีกร
เอ็ม วีรับไหม
ไอ้ยะ
เอ้ยเขาอยากได้แฟนพิธีกร
เอ็ม วีรับอยู่ไหม
ไม่หมายถึงว่า
เหมือนกัน
<laughs>
เขาอยากมา เอ็ม วี ไหมไม่ใช่
เออ
เอ็ม วี
เขาอยากมาหรือเปล่า
ใช่เราต้องถามเขาก่อนว่า
อยาก
เออ
เอ็ม วี รับอยู่แล้วแต่เขาอะอยาก
จะมาไห
อยากมาไหม
มาหรือเปล่า
ม
อยากมาสิ
ถ้าอยากมาก็มาเลยเออ
เออ
เออ
อ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งอีกมีงานบวชที่พิจิตรมาเล่าให้ฟัง
ครับ ถูกต้องครับคุณผู้ชมเรียกว่าฮือฮามากๆครับงานบวชนี้อย่างที่เราเคยอัปเดตกันไว้ความแปลกมหัศจรรย์นั่นคือการโปรยทานของงานบวชงานนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาเงินโปรยทานทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ว้าว
โอ้ย
เดี๋ยวงานบวชเขาต้องโปรยทานยังไงเหรียญบาทใช่ป่ะ
เหรียญบาทมีเหรียญ
แล้วก็ห่อ
แล้วก็เขาห่อใส่กระดาษแก้วอะไรอย่างงี้
บาทเหรียญห้า
ใช
ป่ะ
ประมาณนั้นแต่ที่อ่านมาบอกว่ามีเหรียญ
่ นี่ไง
ฮะฮะ
บาทเหรียญห้า
มีมีอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าหงหง
ขี่หงส์มาเลย
ขี่หงมาเลยคือ
เฟยหงส์
เยอะ
สมัยก่อนและคือขี่และคิดดูจะเกิดอะไรขึ้นคือ
เอากระโดด
เขย่าอย่างนี้ตลอดก็คือบอกว่าเขาเป็นความเชื่อไม่ใช่คือเป็นความเชื่อว่าให้นาคให้มั่นคงไงถ้านาคหล่นก็คือไม่สามารถบวชได้
จะได้บินไง เอาเหรอ อ๋อ
แล้วนาคทำไงอ่ะ
ก็คือต้องเกาะไว้ไงพี่ต้องมีคนเกาะคือเขาจะเรียกว่ามารผจญ
อ
อ๋อป้าดูมัน
ื
อืมคือถ้านาคหล่นหรืออะไรก็คือจะไม่บวชจะไม่มีพิธีการบวช
ม
อ๋อดูมันกัน
และคิดดูถ้ารอบหมู่บ้านประมาณสิบกิโลและเขย่าปักปักปัก
โอ้สนุกเนาะ
ช้ำ
นาคหน้าเขียวเลย
เกิดอะไรขึ้น
เขียว
อืมนั่นนะแล้วก็ต้องแข็งแรงครับคุณผู้ชมอ่ะก็บอกว่าสุดฮือฮาวัดไผ่ท่าโพใต้นะครับตำบลไผ่ท่าโพใต้จังหวัดพิจิตรเนี่ยแหละจัดงานบวชอุปสมบทนาคหมู่จำนวนสิบเจ็ดรูปนะครับโดยภายในงานนะครับคุณผู้ชมได้มีการจัดโปรยทานเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทซึ่งเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้คือนายสมศักดิ์อายุห้าสิบแปดปีนะครับ
นี่เหรอเงินทาน
ใช่เศรษฐีเจ้าของธุรกิจโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าในงานนี้มีคนมาร่วมงานรอรับทานกว่า สามพัน คนใช้เวลาโปรยทานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับทั้งนี้จัดงานดังกล่าวเจ้าภาพเชื่อว่าทานจะสามารถให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างได้เหมือนดั่งที่พระพุทธเจ้าเคยบำเพ็ญทานบารมีมาแล้วนั่นเอง
โห
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น
โอ้เยอะม
บาท
โห
าก
แต่
โหดู
โอ้
คนสามพัน
ดิดูดิดูดิเอา
ดูดิ
คนนะ
กระด้งไปรับอ่ะดูดิ
เอ้ยแต่เหตุการณ์แบบนี้ดิฉันเคยนะคะ
เฮ้ยไม่แต่ตอนไปงานบวชเคยใช้ร่มนะ
กางร่มเออ
ร่มร่มของพระ
สูตรเดียวกันเลย
นี่ไงนี่ไงกลางร่มนี่ไงกลางร่ม
กางร่ม
เออเออ
กลางร่ม
แล้วหงายขึ้น
ได้ไหมนี่ไงขึ้นเนี่ย
เอาเดี๋ยว
ได้ได้
เดี๋ยวรอไปงานบวช
ได้เยอะไหม
ได้เยอะเชียว
ประมาณเท่าไหร่
เฮ้ยดูดูกะละมังด้วย
ยี่สิบ
ดูกะละมังด้วยนะก็คือ
มีกระมังหมวกหม้อไหมาหมดเลยนะ
ใช่ก็
แต่แอบเจ็บนะอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกว่างานนี้ที่โปรยทานมีเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแล้วก็ยันแบงค์ห้าร้อย
โดนอ่ะ อืม
โอ
เออ แบงค์นี่
อื
้ยเราเลือกแบงค์มาพอ
น่ารับนะ
มนี่
โยนแบงค์ห้าร้อยมา
เออ
เอาแบงค์
ปุ๊บแล้วก็
แบงค์ห้าร้อยไม่เอาเอาเหรียญบาท
เอา
ชอบหนักๆเอาเหรอไม่เอาเหรอ
เอาเอา
เออดีไม่แย่งกับเราไง
เออ เราแบงค์ไง
เป็น target ที่ไม่แย่ง
ถ้าสีม่วงมาเฮ้ยปัดให้พี่ฟุกเอาเหรียญบาทมาเอามามาเหรียญบาท
อะ
สาบาน
เชื่อเชื่ออ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่
ได้
ค่ะ
หนึ่งค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเมาส์กันต่อค่ะ
Audio Jungle.